เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 20 เปิดรังรับมือเวสต์แฮมทีมอันดับ 6 นอกจากนาอีฟ อเกิร์ตกับโมฮัมหมัด คูลูสที่ต้องไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น เวสต์แฮมจะมีการหมุนเวียนผู้เล่น และให้โอกาสบรรดาตัวสำรองไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูมือสองอย่างลูคัส ฟาเบียสกี้ เบน จอห์นสัน แม็กเวล คอเน่ แดนนี่ อิง รวมไปถึงในรายการของคอเนอร์ โคเวนทรี เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพิ่งชนะแบบคลีนชีทไปได้ 4-0 ในศึก FA คัพปะทะจิลลิงแฮม แต่กุนซือคริสไวเลอร์ต้องเสียแม็กโลที่ต้องพักราว 3-4 สัปดาห์ ขณะที่ดาวรุ่งอย่างไซดี้เพกก็เข้ารับการผ่าตัดหัวเข่า นอกจากนี้คริสบาแชม จอห์น อีแกน ทอม เดวิด และแดเนียล เจบิสัน นั่นต้องพักรักษาตัวอยู่ก่อนแล้ว ด้านนักเตะที่คาด เวสลีย์ ฟูดริงแฮม แจ็ค โรบินสัน อาเนล อาเมด ฮอตซิต เจเดน โบเกิล ลุค โทมัส กุสตาโว ฮาเมอร์ วินิซิอุส ซูซา โอลิเวอร์ นอร์วูด คาเมรอน อาร์เชอร์ โอลิเวอร์ แม็กเบอร์นี ฟอร์มโดยรวมของเวสต์แฮมยังคงเหนือกว่าค่อนข้างมาก แถมสภาพทีมก็พร้อมกว่าชัดเจน จากสถิติการพบกัน 5 นัดที่ผ่านมา เวสต์แฮมชนะไป 3 แมตช์และเสมอ 1 แพ้ 1 แมตช์ที่กำลังจะมาถึง ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและเวสต์แฮมดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้สูงที่จะจบแบบเวสต์แฮมได้ชัยชนะไปครอบครอง